สวัสดีครับ คลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ มาครับ มาไปเก็บเห็ดนำกันกับบ่าวใจ ไปเบิ่งว่าสิได้บ่ครับ ไปครับขึ้นโคกเก็บเห็ดนำกัน เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ข้าว พู้นครับ คนขึ้นโคกเก็บเห็ด อืม เอา
เก็บเห็ดใส่กันว่าจะใส่กระตาหารจะกูว่าไปใส่สองสีกูหัวเราหนีตาย
โอ้ย
เห็ดต้น
ไปเปิดจั่งใด
ปลาปลานี่เลี้ยงไม่มีสายไป
ถ้าอยากได้ก็พูดน้องจาน
เอา
น้องจ๋า
ขึ้น
มีแต่ยังรุ่นนั่นสิล่ะ
ไม่ยัง น้ำไม้มาถิ่มนะ
เห็ดสาคักเถอะ
<laughs> เจ้าของมันจะสิไปดิ
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกได้อยู่
ไปมันต้องได้
ไปไป
ได้
ไป อีกอีกสิบกูสิบลูกใจสิบพอดี
<laughs> ได้บ่ได้ก็ไป
ไปชมวิวเลยนี่ซื้อดอกข้างก็อยู่บ้านนี่ซื้อ
ได้ผู้ละสิบเจ้ะ
นี่ครับหมากยะนาง หมากต้นยะนางหมากต้นยะนาง พอแล้วครับเห็ดไข่น้อยดอกหนึ่งนะครับ เห็ดไข่น้อย นี่ครับ จูมเห็ดไข่กำลังขึ้น นี่ครับ ดอกหนึ่งน้อยๆ พอแล้วครับเห็ดแดงน้อย นี่ครับ เห็ดแดง นี่ดอกหนึ่ง เห็ดแดงน้อย เฮ้ยอีกแล้วครับเห็ดแดงน้อย นี่ครับเห็ดแดง โอ้ยจะสิได้เห็ดถ่านแต่ละดอกมัน นี่ เห็ดถ่านได้อพี่น้องเอ๋ยนี่ สองดอก
ตรงนี้อันอันอันน้ำตาลน้ำตาลเลยนะ
ใส่
เห็นไหม
นี่
เออเออ
หน้างัวหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
โอ้ยสองดอก
เก็บเอาลูกเก็บเอา
จะเป็นใหญ่ครับ
ฉันมีหลาย
ส่วนสิได้กินแต่ละดอก เห็ดไข่น้อย ดอกงามๆ
มันออกหลายๆนะ
ดอกงามๆ มีดอกเดียว โอ้ย
เข้าไปทางไหนแบบที่นี่
ไงเขาสิพ่อนี่ดอกหนึ่ง เห็ดถ่าน
เห็ดยังล่ะ
เห็ดถ่าน
อืมเห็ดถ่าน
หาหมูมันกัน เห็ดหน้าแดง สองดอกน้อยๆ คืออยู่ทางพุ่น
ไปหยัง
เห็ดถ่านโพอยู่ดอกเดียว
คือใส่ล่ะ
เห็ดแดง พอแล้วครับเห็ดแดงสองดอก นี่สามดอกน้อยๆนี่ครับ สี่ดอกน้อยๆครับ เสื้อสีได้แต่ละดอกพี่น้องเอ่ย ต้องคั่วหาเอา นี่ครับเห็ดแดง ฮ้อนครับพี่น้องไป ลงกลับบ้านแล้ว
นี่ก็อยากฟัง
<laughs> ฟังอหย่าง
อยากไร เทลงเปียง เขาไปหมกหมูเนาะ